วันนี้เรามาทำมัฟฟินกันนะครับขนม
ค่ะ
basic เลยนะครับ ง่ายๆที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของเฉดสีกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับพี่ตุ้มครับ
ไอค่ะ
กับ The Cracker นะครับ เรามาทำขนมอร่อยเป็นประจำทุกๆ สัปดาห์นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาทำมัฟฟินกันนะครับขนม
ค่ะ
basic เลยนะครับ ง่ายๆที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับ เวลาเราพูดถึง The Cracker หลายๆคนบอกว่าก็ต้องมีดีไซน์มาฝาก วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเฉดสีกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเฉดสีที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นเฉดสีแดงนั่นเองนะครับอย่างถ้าไอ้นึกถึงสีแดงที่มันเป็น
ค่ะ
burgundy red อย่างเงี้ยเป็นสีแดงอะไรครับ
ค่ะ สีแดงไวน์ค่ะพี่ตุ้ม
สีแดงไวน์นะครับ สีเหมือนแบบมีเป็น
แดงกลำๆนิดนึง
กำกล่ำนิดนึงนะครับ และถ้าเป็น red velvet อะ
ถ้า Red Velvet ก็ต้องเป็นสีแดงพรมเลยอะค่ะสีแดงแบบกำมะหยี่เป็นพรม
สีเป็นเหมือน กำมะหยี่นะครับมันละเอียดละเอียดนะครับ หรือแดงที่เราเห็นโดยทั่วๆไปนะครับ ที่คนไทยรู้จักกันดีอย่าง crimson red อย่างเงี้ยนะครับ คือสีอะไรครับ
ค่ะ เป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ
นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะงั้นเนี่ยสีแดงต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันมีที่มาแล้วก็ความหมายของมัน แต่เราพูดถึงการทำมัฟฟินนะฮะซึ่งมาจากประเทศอังกฤษนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สีแดงของประเทศอังกฤษนี้แดงอะไรครับ
ก็ต้องเป็นแดง poppy red เลยค่ะพี่ตุ้มเห็นตามตู้โทรศัพท์รถสาธารณะเขาจะใช้สีเนี้ยเป็นหลักเลยค่ะ
ครับ ใช่นะครับ Poppy Red จะทำยังไงวันนี้ The Cracker มีสูตรมาฝากกันนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับ เริ่มต้นจาก
ได้ค่ะ เป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะ
ครับผม
ไข่ไก่น้ำตาลทราย
ไข่ไก่น้ำตาลทราย
เนยค่ะ
ครับ
กลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเหมือนน้ำตาลอัดเม็ดที่เป็นผงโรยหน้าค่ะ
อันนี้เป็นแค่เม็ดๆอย่างนี้นะครับ ก็เป็นที่ตกแต่งหน้า
ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นผงโกโก้ค่ะ เกลือ เบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู และนี่สำคัญเลยค่ะพี่ตุ้ม เป็นสีแดงค่ะ
คือ ซึ่งเป็นสีแดงที่ผสมอาหารนะครับเฉดมันอาจจะออกมาเนี่ยไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับแต่ส่วนผสมวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
The Cracker เทสส่วนผสมออกมาแล้ว รับรองนะครับได้ Poppy Red แน่นอนนะครับและอันนี้สุดท้ายคือ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น buttermilk ค่ะค่ะ
เริ่มต้นเลยดีกว่าครับ มีอะไรบ้าง
เริ่มต้นเลยค่ะพี่ตุ้มจะเป็นเนยและน้ำตาลทรายที่เราจะไปผสมให้เข้ากันค่ะ
โอเคครับ อย่างพี่ผสมกันเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม อันนี้ง่ายเลยครับคุณผู้ชมมีตัวช่วยอย่างนี้นะครับแป๊บเดียว แล้วก็น้ำตาลใส่ลงไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สปีดกลาง
speed กลางค่ะ
ครับผม
ประมาณ1-2นาทีนะคะ
ครับผม 1-2 นาที
หลังจากเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ตุ้ม เราจะใส่ไข่ไก่ตามลงไปค่ะ
โอเค ต้องให้ผสมส่วนผสมเข้ากันก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ และหลังจากที่ใส่ไข่ไก่ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จะตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ
กลิ่นวานิลานะครับ
และระหว่างนี้ค่ะ เราจะเอาแป้งผงโกโก้และเกลือค่ะมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ อันนี้ค่ะเราร่อนเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งแป้งและผงโกโก้ใช่ค่ะ
อ๋อต้องร่อนแป้งก่อน ครับ
ตามด้วยเกลือค่ะ
โอเค โอ้โหคุณผู้ชมครับง่ายมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่นิ่มมือมาก
ก็สีผสมอาหารค่ะ ทยอยแบ่งใส่3ครั้งนะคะ คุณผู้ชมคะและในขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะนำน้ำส้มสายชูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะมาผสมเข้าด้วยกันโดยขั้นตอนเนี้ยค่ะต้องรวดเร็วนิดนึงค่ะพี่ตุ้มพอผสมเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยต้องรีบเทใส่เข้าไปในตัวโถผสมแล้วก็รีบผสมและนำใส่ตัวพิมพ์เลยค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
นี่ค่ะ
โอเคใส่ลงไปแล้วนะครับ
เนี่ยค่ะเขาจะเป็นฟองแบบเนี้ยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ขนมของเราอะค่ะผสมเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ในระหว่างนี้นะคะได้มีการอุ่นเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วโดยใช้เป็นไฟบนล่างค่ะ175องศาค่ะระยะเวลาในการอบนะคะอยู่ที่ประมาณ20นาทีค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ขนมของเราพร้อมแล้วนะครับเรากำลังจะเข้าไปอบกันนะครับที่อุณหภูมิอีกทีครับ
อุณหภูมิ175องศาไฟบนล่างค่ะระยะเวลา20นาทีค่ะ
ครับ ครับผมนี่นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ขนมเราออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะครับโหสีเนี่ยสวยอย่างที่เราต้องการเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นสีแดงที่เป็น Poppy Red นะฮะซึ่งน่าจะถูกใจใครหลายๆคนที่ต้องการสีแดงเฉดนี้นะครับ
ค่ะ
เรามาตกแต่งหน้าให้สมบูรณ์กันดีกว่านะครับครับ
ได้ค่ะพี่ตุ้มโดยที่ตัวเนี้ยค่ะที่เห็นอยู่ในหลอดอันเนี้ยจะเป็นเนยถั่วค่ะ
ครับ
เป็นเนยถั่วสำเร็จรูปเลยค่ะพี่ตุ้ม
นะฮะใช้เนยถั่วสำเร็จรูปนะครับคุณผู้ชมเห็นนะครับภาชนะเราเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นสีทองและเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆหน้าตามันคล้ายมงกุฎมากเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรามาแต่งหน้าให้มันเป็นเหมือนกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มงกุฎเลยดีกว่าไหมฮะจะได้ดูแล้วมันจะได้แบบเข้ากับบรรยากาศของมัฟฟินแบบอังกฤษนั่นเองนะครับมาตกแต่งกัน
ได้เลยค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ขนมเราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นอย่างนี้ครับหน้าตานะครับก็มาจากรูปแบบง่ายๆเพราะว่าขอบเนี่ยลักษณะคล้ายๆมันเป็นมังกุฎนะครับเราก็เลยใช้เนยถั่วเนี่ยเขียนออกมาแล้วก็ใช้น้ำตาลตกแต่ง
ใช่ค่ะ เป็นน้ำตาลตกแต่งค่ะ
ครับตกแต่งให้มันดูเหมือนกับเป็นไข่มุกหรือเป็นอัญมณีเล็กๆนะครับตกแต่งหน้าให้สวยงามนะครับได้หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถหาซื้อน้ำตาลตกแต่งได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ
ใช่แล้วครับนี้เราตกแต่งเสร็จแล้วต้องมีคอนเซปต์ให้เขาสักหน่อยหนึ่งนะครับดูคล้ายๆมงกุฎอย่างนี้อ่ะมอบมงกุฎให้นี่
ใช่ค่ะพี่ตุ้ม มงต้องลง
<laughs> เราใช้คอนเซปต์อะไรดี
คอนเซปต์แบบนี้นะคะพี่ตุ้มเหมาะกับ Color of Hope เลยค่ะ
สีสันที่เราต้องการให้เป็นพิเศษความหวังของดอกป๊อปปี้โอ้โหเข้ากันได้ดีมากตอนนี้จะสมบูรณ์ไปไม่ได้ถ้าไม่มี prop สวยๆนะครับหรือของประดับตกแต่งที่ผมเตรียมออกมาแล้วนี่ครับคุณผู้ชมครับอ้าวผิดด้าน <laughs> ด้านนี้ครับ รถเมล์2ชั้นประเทศอังกฤษนะครับเราไปกรุงลอนดอนเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีรถเมล์อย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับวิ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเลยนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวตู้โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ เป็นตู้โทรศัพท์เป็นเหมือน signature เลย
นะครับที่จะเห็นสีอย่างนี้เช่นกันนะครับดูคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่เข้ากันดีมากนะครับเราไปถ่ายรูปกันก่อนในช่วง
Food and Design ค่ะ
ครับผมไป เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยพี่ตุ้มค่ะเรียกว่าเค้กสี poppy red ของเราเนี่ยสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นมงกุฎที่สาวๆอยากจะได้ทุกๆคนนะครับมาชิมกันดูดีกว่านะครับว่านอกจากจะสวยแล้วจะรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะ
สีสวยมากครับ
อืม
เป็นไงครับ
นิ่มอร่อยค่ะกลิ่นเหมือนหอมแบบหอมหวานหวานนะคะ
นุ่มหอม
นุ่มมาก
นะครับคุณผู้ชมอยากจะทำอย่างนี้จะทำยังไงครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้สูตรนะคะ ดูได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ
ครับผม
และถ้าอยากได้ภาพสวยๆค่ะ เข้าไปทาง Instagram ค่ะ Concept Design เหมือนเดิมค่ะ อยู่ใน Facebook นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์
ใช่ครับ
กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะ ไอกับพี่ตุ้มเนี่ยต้องขออนุญาตลาไปก่อน พบกันทุกวันพุธและวันเสาร์ค่ะ
ครับ
วันนี้รายการ The Cracker นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยให้กินจริงอร่อยจริงคิดว่าดีเลย
อร่อยค่ะ